สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบมาเจอกับพี่ตาสวีเดนอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้มาแบบคิคุอโนเนะหน่อยนะคะทุกคนเจ้าขาวันนี้เราก็มา นำเสนอซอยจุนะคะทุกคน อันนี้เป็นตับเสียบไม้นะคะทุกคน ตับของเราก็เสียบไม้มามันจะกินง่ายกันนะขอใช้ตะเกียบนะคะอุ้ยตายล่วงพี่น้อง อุ้ย my god ล่วงได้ยังไงเจ้าสัตว์เสียบแน่นๆกันพิษเดินเข้าหัวใจแท้ๆเสียบใหม่ เสียบเลินเสียบลนโอ้ยตายที่มือ เป็นตับนะคะทุกคนแล้วก็ ซอยจุวันนี้นะทุกคนมาแบบสวยๆงามๆตามท้องเรื่องของเรานี่แหละค่ะทุกคนมาแบบขี้ขุหน่อยวันนี้ขี้ขุขี้ขุขี้ขุเอ้ยไหนขุตรงไหนก็ไม่รู้ขุหรือไม่ขุ น้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มซอยจุนะคะทุกคน ก็ก่อนจะกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ตาด้วยนะคะทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่คนเพื่อนคนไหนที่เข้ามาใหม่ก็ เพิ่งติดตามเพิ่งรู้จักกันก็ขอกดกระดิ่งแล้วก็กดกระดิ่งเป็นสีดำไว้นะคะทุกคนเดี๋ยวพี่ตาจะไปตามหาทุกคนที่บ้านเองนะคะ เพื่อนคนไหน เข้ามาหาก็คุยกันได้นะคะทักทายกันได้ say hi หรือ say hi กันได้นะคะก็ขอขอบคุณเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจพี่ตามาด้วยตลอดนะคะทุกคนก็ขอขอบคุณมากๆไว้ณที่นี้ด้วยนะคะไว้ณที่นี้ด้วยนะคะทุกคนที่เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ พูดมากเนาะ กินขอกินนะคะก่อนจะกินทำอะไรก่อนไม่มีธรรมเนียมของเขานะคะก่อนกินจุ ล้างขี้ฟันก่อนนะคะทุกคน ทำไมต้องทำแอก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ พี่ตาขอ ตับก่อนนะมันที่มือพี่ตาทุกคน นะนี่ค่ะ โอ้โหแซ่บไหมนะน้ำจิ้มเราเนี่ยโอ้เลือดไหลเลย กินแล้วนะคะ ขอจับแก้วดีก่อนเนาะทุกคนเนาะ ที่คนไหนไม่กินก็ ขอให้เลื่อนผ่านไปนะคะเราไม่บังคับใครนะคะทุกคนเนาะ แต่กดดูได้ค่ะแล้วถ้าไม่กดดูแป๊บเดียวก็ถ้าไม่ถูกใจก็ ผ่านไปได้เลยนะคะพี่ตาไม่ว่าเลยพี่ตาคนสวยใจดีปุ่มปุ่ม อร่อยพี่น้องเจ้าค่ะ น้ำจิ้มก็แซ่บ กินแก้วแชมเปญนะคะทุกคนขอจกนะคะ เนื้อเหนียว เนื้อเหนียวมากพี่น้อง จับ ผักก็เก๋เกินพี่น้อง ต้นหอมญี่ปุ่น เนื้อเหนียวพี่น้อง โกทาคาโน่ แก้วมันสูงไปพี่น้องเจ้าขาเนี่ยไม่ค่อยถนัดเนาะ ไม่กระเดะนะคะใช้ตะเกียบ มันง่าย หน้าหนาวหากินผักยากมากพี่น้อง มันเหลืองหมดได้เห็นไหมล่ะ มันหนาวเกินนะ ผักชีเก๋เกินคืนมันติดคอ เพราะว่า ผักชีมันเก๋ไปพี่น้อง ได้ผักชีใบเลื่อยมาด้วยนะ ครับจมูก อร่อย พี่น้อง7 นาทีแล้ว อันนี้เราไม่กินมันเดือดนะ กินไปได้สมสวยไปเลยพี่น้อง อร่อย ข้าวเต็มปากเขาไม่ให้พูด เนื้ออาจจะกินไม่หมดนะพี่น้อง มันเหนียว พี่ตาซื้อเนื้อไม่เป็นพี่น้อง เราไปซื้อร้านแขก คราวหน้าต้องไปซื้องัวเด็กน้อย ตับจุ่มน้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มเพะ ตับหวาน เนื้อเหนียว ผัดกะเพรา วอสกา อุตส่าห์เลือกแล้วนะเนื้อนะเหนียว ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง เนื้อเหนียวมากเลย จัดให้สวยๆเฉยๆแล้ว มันเคี้ยวนานเสียเวลา ขอโทษขออภัยด้วยนะพี่น้อง ว้าว ชื่นใจ กินตับของเราดีกว่านะ กินตับกับผัวดีกว่าเนาะ ผมไม่ชอบกินตับเลยเราก็ไปกินตับดีกว่าเนาะ แค่ตับอันนี้นะคะทุกคนนี่ตับ มันเหนียวพี่น้อง <coughs> ไม่พูด เอาซดเข้ามันถึงจะนัวพี่น้อง เครื่องปรุง แต่นั้นไม่นัว แซ่บ ทำน้ำจิ้มเยอะไป คำใหญ่เหมือนกันได้ ตับนี่ก็ อร่อย เดี๋ยวเนื้อติดเอ็นเราจะมาทำแกงอ่อม อร่อย เซเวอร์ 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 พี่น้องเจ้าขา คลิปนี้ก็ พี่ตาก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ของพี่ตานะคะ ตับเสียบไม้น้ำจิ้ม ขมนะคะทุกคน ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ของพี่ตานะคะ อย่าว่ากันนะคะทุกคน เจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขอย่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ